เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า CEO ของ Coinbase ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ BUSD ได้ถูกเพิกถอนออกจากแพลตฟอร์มเพราะความกังวลเรื่องสภาพคล่อง หลังจากปัญหาข่าวการระงับให้บริการการซื้อขายเหรียญ Binance USD หรือเหรียญ BUSD ในกระดานเทรด Coinbase ทางด้านของ Armstrong CEO ของ Coinbase ก็ได้ออกมากล่าวว่า BUSD จะถูกเพิกถอนเนื่องจากปัญหาสภาพคล่อง แต่ในทางกลับกันก่อนหน้านี้เว็บเทรดเคยกล่าวว่าการระงับนั้นเกิดขึ้นจากการที่ stablecoin ดังกล่าว ไม่เป็นไปตามกฎมาตรฐานการจดทะเบียน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากการปรากฏตัวของอาร์มสตรองในรายการ Bloomberg TV ต่อจากนั้นอาร์มสตรองก็ได้เข้าร่วมการตัดสินใจของเว็บเทรดเกี่ยวกับข้อกังวลด้านกฎหมายของ Paxos ในครั้งล่าสุด ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาข้อโต้แย้งเกี่ยวกับเหรียญ BUSD ของ Binance ได้เกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Paxos ผู้ออก Stablecoin ที่ได้รับคำสั่งจาก New York Regulator ที่ให้หยุดสร้างเหรียญทั้งนี้รายงานระบุว่ามีสาเหตุจากปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง Binance และ Paxos หลังจากนั้นหนึ่งในเว็บเทรดที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ประกาศการระงับ BUSD โดยในขณะนี้อาร์มสตรองได้ประกาศว่า BUSD ถูกเพิกถอนเนื่องจากปัญหาสภาพคล่องที่เกี่ยวข้องกับ Paxos และการโต้ตอบด้านกฎหมาย เหตุผลที่เราทำอย่างนั้นคือ Paxos ผู้ออก BUSD ได้รับคำสั่งให้หยุดการผลิตเหรียญดังนั้นเราจึงกังวลเกี่ยวกับปัญหาด้านสภาพคล่องสำหรับลูกค้าของเราอาร์มสตรองกล่าวกับบูมเบิร์กพร้อมอ้างอิงคำสั่งโดยตรงจาก NYDFS โดยข่าวดังกล่าวมาจากคำแถลงการล่าสุดโดยอาร์มสตรองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ Coinbase กับสำนักงานกำกับและดูแลในทางกลับกันอาร์มสตรองก็ระบุ Coinbase จะรักษาความสัมพันธ์ในเชิงบวกกับ SEC ท่ามกลางกระแสการปราบปราม crypto โดยหน่วยงานกำกับและดูแลของสหรัฐอเมริกา และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ BNB ของ Binance นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 298.86 US ดอลลาร์ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญอย่าง CDC Action Zone ของเราตอนนี้เริ่มที่จะกลับเข้าสู่โซนสีแดงอีกครั้ง หลังจากที่มีข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นนักลงทุนหลายๆคนก็เลือกที่จะทำการ short เหรียญ BNB กันมากขึ้น ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค MCDX ของเราเหล่านักเก็งกำไรก็เริ่มที่จะหดหายลงไปจากการถือครองเหรียญ BNB เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาการลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยงในโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด coinEx ที่มีสกุลเงินดิจิตอลให้เพื่อนๆได้เลือกเทรดมากถึง 658 สินทรัพย์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ